มันก็ค่อยๆขาวขึ้นตามธรรมชาติอย่างเช่นอาทิตย์แรก2อาทิตย์มันก็แบบขาวขึ้นมานิดนึงอะไรค่อยว่าไปอย่างไม่ใช่แบบ3วันปั๊บขาวค่ะพี่ขาวค่ะปลอมมันไม่ใช่ไงแกหลังจากนั้นก็ใช้เป็นน้ำตบซีต้าเนี่ยตบอีกทีตบมันเข้าไปสรุปผิวขาวกว่าเดิมอีก ขาวแบบคูณ3คูณ4นี่คือเวอร์มากใช้คู่กันนี่แบบมันขาวมากอะแกต้องไปลองอันนี้ดียังไม่จบแค่นั้นไงเราก็มีสูตรมาเผื่อคนที่แบบผิวที่แห้งกร้านผิวดำผิวแห้งเหมือนดินแตกเนี่ยคุณควรหา body oil มาใช้เว้ย สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะครับเพื่อนๆเคยเป็นไหมบางทีทำไมเรารู้สึกว่าผิวเราเนี่ยดูแลเต็มที่ละอัดครีมไปเต็มที่มากอัดอาหารเสริมไปเต็มที่มากเฮ้ยแต่แม่งผิวมันยังดำยังคล้ำยังกร้านอยู่เราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เราไม่เข้าใจเลยอะวันนี้นะครับเชมจะมาแจกสูตร5เทคนิคนะครับดูแลผิวตัวเองให้ขาวกระจ่างใสแบบสาวเกาหลีนะครับทุกคนเรามาเริ่มต้นกันที่ขั้นตอนแรกก่อนก็คือขั้นตอนที่1ขั้นตอนของครีมอาบน้ำนะครับทุกคนพยายามหาครีมอาบน้ำที่มีส่วนผสมของพวกวิตามิน B3 วิตามิน E มอยเจอไรเซอร์สูงๆอย่างเช่นตัวนี้ที่เชมเลือกใช้จะเป็นของ Bad Lab ซึ่งเขาเป็นเจลอาบน้ำที่มีส่วนผสมของพวกวิตามิน B3 มอยเจอไรเซอร์ต่างๆนะคือดีมากมีส่วนผสมของพวก perfume นะครับทำให้กลิ่นตัวเราเนี่ยหอมเวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนมองตามหลังเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากคือดี คือหอมสะอาดมากอะแกเหมือนแบบเหมือนตัวเองสวยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็พยายามหาครีมอาบน้ำนะครับที่มีส่วนผสมของพวกวิตามิน B3 มอยเจอไรเซอร์วิตามิน E ต่างๆนะจะดีมากๆนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนแรกแต่ว่าส่วนตัวคือเช่มใช้ตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วนะเลิศมากๆเลยใครที่เคยใช้ก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์กันไว้ได้นะครับ สำหรับขั้นตอนที่2นะครับก็คือเรื่องของการบำรุงผิวนะซึ่งเช่มเลือกใช้2ตัวนี้จะเป็น Nivea ทั้ง2ตัวนะครับจะเป็นรุ่น Dewy Sakura กับ Nivea White Cell Repair and Protect ของผู้ชายกับของผู้หญิงก็จะมีความแตกต่างมากเอ้าพี่เชมคะแล้วทำไมพี่ใช้2เพศ2อย่างล่ะก็จะบอกให้ฟังว่าบางวันฉันอยากได้กลิ่นหอมๆฉันก็ใช้เป็น Dewy บางวันฉันอยากให้มันดูแบบสปอร์ตให้มันมีความกันแดดก็ใช้เป็นของผู้ชาย Nivea ผู้ชายเข้าใจปะคือเราสามารถที่จะใช้ครีมได้หลายแบบไม่จำกัดว่าต้องใช้ของผู้หญิงหรือของผู้ชายเท่านั้นถูกปะคือนึกออกไหมประมาณเนี้ยคุณก็พยายามหาครีมที่มันมีส่วนผสมของพวกวิตามิน B3 หาครีมที่มีส่วนผสมของพวกวิตามิน E ต่างๆมาช่วยทำให้ผิวคุณเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติอย่างที่ตัวเช่มใช้มันก็ดีอยู่แล้วไงมันเลิศมากๆตัวเนี้ยผิวขาวไวมากคือแบบบางช่วงที่เช่มไปทะเลมาแล้วเช่มกลับมาจากที่ทะเลอย่างเงี้ยแล้วผิวมันดำผิวมันไหม้เช่มใช้เป็น2ตัวเนี้ยคือมันดีมากนะ2อาทิตย์ผ่านไปปั๊บเนี่ยผิวมันดีขึ้นแต่มันไม่ถึงกับแบบว่า3วันปั๊บขาวเลยค่ะพี่ชะเอมมันไม่ขนาดนั้นเนี่ยมันก็เวอร์เกินนะแกปลอมอันนั้นมันก็ไม่ใช่มันก็ค่อยๆขาวขึ้นตามธรรมชาติอย่างเช่นอาทิตย์แรก2อาทิตย์มันก็แบบขาวขึ้นมานิดนึงอะไรค่อยว่าไปอย่างไม่ใช่แบบ3วันปั๊บขาวค่ะพี่ขาวค่ะปลอมมันไม่ใช่ไงแกแต่อันเนี้ยดีเราบอกเลยว่าดีนะใครที่เคยใช้ก็มาคอมเมนต์แชร์ให้ฟังบ้างนะทุกคนแต่เรามองว่าอันเนี้ยใช้ดีมากคือมันคูณ10 White Protection เลยอะเลิศ เลิศสำหรับขั้นตอนที่3นะครับที่คุณควรจะมีนะก็จะเป็น2ตัวนี้เลยน้ำตบกูต้ากับ Baby My Ultra My หรือว่าเป็น Oil Body Oil นั่นเองเนาะก็เชมเลือกใช้เป็น2ยี่ห้อนะครับสำหรับตัวน้ำตบเนี่ยเชมใช้ตอนที่เชมรู้สึกว่าผิวเชมมันเริ่มไม่ไหวละผิวมันเริ่มมีความแบบดำแห้งกร้านเชมใช้เป็นน้ำตบซึ่งน้ำตบซีต้าเนี่ยดีมากเนาะอ้าวพี่เชมคะแล้ววิธีใช้มันใช้ยังไงคะหนูงงมันเหมือนกันหรือเปล่าน้ำตบกับครีมทาผิวไม่เหมือนกันจ้ะหนูก็คือวิธีใช้เนี่ยให้สมมติว่าเราใช้เป็นครีมทาผิวนีเวียเนี่ยทาลงไปก่อนชั้นหนึ่งแล้วก็รอให้มันแห้งหลังจากนั้นก็ใช้เป็นน้ำตบซีต้าเนี่ยตบอีกทีตบมันเข้าไปสรุปผิวขาวกว่าเดิมอีกดอกขาวแบบคูณ3คูณ4นี่คือเวอร์มากใช้คู่กันนี่แบบมันขาวมากอะแกต้องไปลองอันนี้ดีอันเนี้ยเลิศแคปได้นะ คืออยากให้ลองมากอะใช้น้ำตบกับใช้ครีมบำรุงผิวนี่คือแบบ the best เลิศยังไม่จบแค่นั้นไงเราก็มีสูตรมาเผื่อคนที่แบบผิวที่แห้งกร้านผิวดำผิวแห้งเหมือนดินแตกเงี้ยคุณควรหา body oil มาใช้เว้ยแล้วก็ body oil ที่เชมใช้จะเป็นของนี่เลย Baby My Sakura อ้าวพี่แล้ววิธีการใช้ใช้ยังไงคะไม่ใช่แบบหลังอาบน้ำก็ทาปกติหรอคือมันมีวิธีใช้หลายแบบนะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเทคนิคที่เชมใช้เลยอะเชมใช้เหมือนกับตัวกูต้าเลยน้ำตบกูต้าเลยก็คือถ้าเกิดเราทาเป็นนีเวียเสร็จแล้ว1ชั้นเนี่ยเราก็ใช้เป็นตัวของ body oil ทาอีกชั้นหนึ่งทับลงไปแต่ว่าจะไม่ใส่เยอะนะใส่นิดเดียวก็พอเพราะว่าไม่งั้นมันจะหนาเกินไปแล้วก็มันจะเกิดการเหนียวได้แล้วพี่ใช้ช่วงไหนบ้างคะคือเชมจะบอกว่าเชมใช้ช่วงก่อนนอนนะคะเพราะว่าตอนก่อนนอนมันคือช่วงของการฟื้นฟูผิวใช่ปะอันนี้ก็ดีมากๆเนาะจะเข้าไปทำให้ผิวเราเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสมีความเนียนนุ่มชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับขั้นตอนที่4ที่เชมคิดว่าโอเคมันต้องมีของมันต้องมีคืออาหารเสริมทุกคนชีวิตเราอ่ะมันจะขาดอาหารเสริมไม่ได้เลยจริงๆนะแล้วก็อาหารเสริมที่เชมกินประจำกินด้วยขายด้วยก็จะเป็นของ Zinc Biopharm อันนี้นำเข้าจาก USA นะครับทุกคนมีทั้งหมด 60 แคปซูลนะประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นของวิตามินซีอึนดันนะครับทุกคน1ซองบรรจุทั้งหมด 60 แคปซูลกินได้2เดือนเนาะอันนี้60นี่60ก็กินได้2เดือนก็กินคู่กันไปสรุปคือมันดีมากซิงค์อ่ะมันเข้าไปทำให้สิวบนใบหน้าเนี่ยมันลดลงปรับฮอร์โมนเพศให้มันดีขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่แบบมีอาการเหมือนขี้หงุดหงิดฮอร์โมนไม่คงที่วันนี้อยากกินน้ำหวานพรุ่งนี้อยากกินเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยลองหามากินดูอันนี้เช่มีขายนะ อ้าวพี่แล้วพี่ขายจริงหรือเปล่าพี่มาหลอกหนูหรือเปล่าเนี่ยพี่บ้าหรือเปล่าฉันไม่ได้หลอกจ้ะฉันขายจริงเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่เชมต้องส่งให้ลูกค้าภายในวัน2วันข้างหน้านะครับก็คือแพ็คเรียบร้อยแล้วเตรียมใส่กล่องแล้วก็ส่งได้เลยเข้าใจปะคือขายจริงตัวนี้มันดีมากนะใครที่แบบมีสิวเยอะมากฮอร์โมนไม่คงที่ผิวไม่สวยเล็บแตกเล็บหักผมฉีกขาดต้องหามากินเนาะเชมขายอยู่ที่299 บาทนะครับตอนนี้เล่นโปรโมชั่นปกติเชมขาย359 บาทนี่ลดให้แล้วนะเหลือ299สนใจนะครับสามารถทักเพจชะเอมได้นะครับทุกคนภาษาไทยพิมพ์ไปเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีอึนดันนะครับทุกคนบรรจุทั้งหมด 60 แคปซูลนะมันก็ช่วยเรื่องแบบอย่างที่เรารู้ๆกันแหละทุกคนผิวกระจ่างใสขึ้นภูมิต้านทานดีขึ้นใครเป็นหวัดก็ลองทานวิตามินซีอึนดันนู่นนี่นั่นดูอะไรเงี้ย ก็ดีวิตามินซีอึนดันก็ดีนะครับอันนี้เชมก็ขายเหมือนกันนะใครสนใจก็สามารถทักมาในเพจ inbox ได้นะครับทุกคนเพจชะเอมแล้วก็ IG Lucky ชะเอมนะครับอยากให้ลองมากินกันนะอันนี้คือแบบเราขายแบบแทบไม่ได้กำไรเลยเราขายเพราะว่าเราอยากให้แบบลูกค้าเรากินแล้วก็มันเห็นผลว่าพี่ชะเอมคะหนูกินแล้วหนูรู้สึกว่าผิวหน้าหนูดีขึ้นขอบคุณนะพี่ขอบคุณที่แบบที่พี่หาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆมาให้หนูกินอะไรเงี้ยอยากจะทำให้ลูกค้าแบบรู้สึก ผิวหน้าดีขึ้นแล้วเรารู้สึกเราดีใจกับลูกค้านะที่แบบลูกค้าผิวหน้าดีขึ้นเราก็ดีใจด้วยที่ลูกค้าชอบอย่างที่5อย่างสุดท้ายนะครับที่เชมอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับก็คือคุณต้องดูแลตัวเองให้มันดีที่สุด นอนให้เพียงพอวันละ 8-10 ชั่วโมงดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้วทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้ถ้าเกิดคุณไม่ชอบผักผลไม้คุณอาจจะทานพวกแบบอันนี้เช่นแนะนำเลยอาจจะเป็นพวกน้ำดอยคำนะเป็นพวกน้ำมะเขือเทศดอยคำน้ำเบอร์รี่ดอยคำรวมอะไรเงี้ยลองไปหามาทานดูซึ่งเชมว่ามันทานง่ายดีนะครับนั่นแหละก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปที่เชมนำมาทำในวันนี้นะก็คือคลิป 5 วิธีดูแลผิวตัวเองให้สวยแบบสาวเกาหลีนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเชมมี Facebook แล้วก็มี IG นะครับสำหรับ Facebook ชะเอมนะครับก็มีชื่อว่าชะเอมเป็นภาษาไทยนะครับไปพิมพ์ค้นหากันได้แล้วก็ IG นะครับเชมจะขึ้นตรงนี้ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย